สวัสดีค่ะ กินกับควีนวันนี้เราขอเสนอเมนูกะเพราค่ะ แต่กะเพราของเรานะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อวัวแต่อย่างไรนะคะ เราทำมาจากพืชค่ะ เมนูนี้นะคะ เอาใจสายมังสายวีแกน หรือใครที่ไม่ชอบทานผักลองซื้อมาทานกันได้นะคะ เตรียมค่ะ วันนี้เราก็จะเตรียมพริกเตรียมกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบกะเพราของเรา แล้วเราก็จะไปลุยผัดกันเลยจ้า และนะคะ นี่ก็คือพระเอกของเราก็คือเนื้อบดจากพืชค่ะ เนื้อบดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่เคยทานมาก่อน แล้ววันนี้เราก็จะได้มาลองกันนะคะ ผัดกะเพราของเราวันนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ผิวสัมผัสของเนื้อบดจากพืชจะมีความเกาะตัวกันอยู่พอสมควรเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนในการปรุงรสชาติก็ตามความชอบตามความสะดวกของแต่ละบ้านเลยจ้า วันนี้นะคะบ้านเราก็ปรุงหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ รสชาติเนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็แตกต่างแหวกไปจากการใช้เนื้อสัตว์จริงๆค่ะ ครั้งแรกของการทานก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่จริงๆเลยนะคะ ความอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะขอรีวิวนิดนึง ความอร่อยก็ถือว่าพอใช้ได้ ผิวสัมผัสและ กลิ่นของรสชาติ มันจะมีผิวสัมผัสที่เกาะตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นจะมีกลิ่นความเฉพาะนิดนึงที่เราไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อจำกัดในการที่จะต้องอ่าไม่ชอบทานผักหรือว่ากินเนื้อสัตว์ไม่ได้ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกได้เลยนะคะ แต่สำหรับควีนนะคะ บอกเลยว่า เออจะขอกลับไปทานเนื้อสัตว์ปกติดีกว่าค่ะ ไม่ใช่ทางค่ะแม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ควีนก็ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ